ກຳໄວ້ນີ້ກວ່າ ໂອ້ຍເນາະ. ອ້ອມຫອຍດູ ອ້ອມຫອຍດູ ຫອຍດູ ອ້ອມຫອຍດູ ຫອຍ ຫອຍເລັວໆ ດຽວ ພໍ.
พูดให้มันสุดเลย ปล่อยมันสุดโลดแล้วก็กำบาดเดียวหั่น ให้มันสุดโลด ให้มันสุด ให้มันสุด ไปสุดเลย กำบาดนี้ฮะ เออ ยกขึ้นให้สูง เออ มา เดี๋ยวเพิ่งกำ เพิ่งกำ กำ กำ กำอีก กำเลย เออ ปล่อยโลด เอาแขน เออ พูดให้มันสุดเลย
เดี๋ยวแล้ว
ให้มันสุด มันสุด ไปมันสุด กำมาเนี่ย เออ
เอาไม้ได้ เอาไม้
กำเร็ว กำเร็ว ยกขึ้น ยกขึ้น เออ ปล่อย กำ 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 เออ
เอาขึ้นนั่ง
ขึ้นนั่ง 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 เร็ว ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งเร็ว ขึ้นนั่งรถ นั่ง นั่ง ขึ้นนั่ง ซื้อเลยรถ ซื้อเลยรถ ไปรถ ซื้อไป กำเร็ว กำ ยกขึ้น กำ ยกขึ้นเร็วๆ โอ้โห ไฮ่นาน้อยเป็นชั่วโมง
ขี่เลย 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 เอาอีก เอาอีก อีก อีก
กำ กำเร็วๆ เออ กำเร็วๆ กำโลด กำโลด กำ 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 เออ
ขี่เลย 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 เลี้ยว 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 เลี้ยว
<laughs> กำ เร็ว เนาะ โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย ติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปมาเบิ่งหลานไถนากับท้าวโค้งเนาะ โค้งคลักจันทร์ โหน ความโหด ดื้อก็ดื้อ ลูกหลานก็ได้
ไปแล้ว
ป้า
ป้า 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 โอ้ย โอ้ย นี่ก็ตกมาเลย
โอเค โอเค พี่น้อง โอเค